ยายยวน ทำอะไรจ๊ะ
ครับหน่อไม้
หน่อไม้อะไร
หน่อไม้เขาเรียกหน่อไม้อะไรนะหน่อไม้ใหญ่เนี่ย หน่อไม้บ้านน่ะ
หน่อไม้ยักษ์
หน่อไม้ไผ่บ้าน
หน่อไม้ไผ่บ้านไผ่ยักษ์
ใช่
โอ้ ปัดทุ
ทำหน่อไม้ส้ม
ได้มาหลาย วันนี้ลูกสาวหล้าได้หน่อไม้มา น้องเบนกับน้องเจเอามาให้ ไอ้ยังหลาย ดูปอกเปลือกกองเอิ้นเทินอยู่นู่น
หลานเอามาให้
หลานเอามาให้กิน
มากล่ะ
นี่ก็จีดองไว้ใช่ไหม
ดองไว้ทำ
วันนี้เราดองไว้ทำกับข้าวเนาะ
ทำกับข้าวดี
แม่หน่อไม้ส้มทำเมนูอะไรได้เด้ง
ก็แกงเห็ด แกงไก่ แกงคั่วเนื้อได้หมดเลยลูก
คั่วเนื้อ
คั่วเนื้อ
คั่วหมูคั่วไก่
ใช่ ใช่
แกงใส่เห็ด
ได้
หน่อไม้ส้มทำไอ้นี่มันได้ไหม อะไรนะ หน่อไม้ซุปได้ไหม หน่อไม้ซุปต้องสดใช่ไหม
สด เอ็งต้องเผาสดๆ หน่อไม้ซุป
ห่อหมกใส่หมูก็ได้เนาะห่อหมกใส่หมูใส่ไก่
ได้
ตระกูลห่อหมกทั้งหลาย
ได้
เอาผัดกินก็ได้ ผัดหน่อไม้ส้มใส่นู่นใส่นี่ ใส่ใบเม็งลงแมงลักก็ว่ากันไป
ใช่ ใส่ยานาง
อ๋อ คือสับสวยแท้ สวยขึ้นหน้าตาแท้
ก็คนสวยเนาะ
ป๊าด ระวังมือนั่นน่ะ
เซียน
แม่เจ้า
เซียนเขาไม่บาดดอก
อะยังงาม เนี่ย
ขนาดนี้แหละ ฝอยหลาย
เนี่ยกำลังดี ฝอยหลายก็ไม่ลอยกำลังดี
มันได้เคี้ยว
ได้เคี้ยวบ้างเนี่ย ส่ำนี้กำลังดี
กำลังสวยเลย
ตรงปลายมันนะสับได้แบบนี้ ตรงไหนแข็งนี่เองก็ค่อยสับแบบนั้นเนาะ
ใช่ ตรงไหนแข็งเองก็ฝาน
ใช่ ตรงนี้จะแข็งใช่ไหม เองก็สับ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 เอา
สับแค่นี้ อันนี้ก็ทิ้ง
ตรงนี้ก็อ่อนอ่อน แล้วเองก็ไอ้นี่ได้ ทำแบบนี้ได้
ใช่
ป๊าด คือฝีมือเชี่ยวชาญแต่เนาะยาย ประสบการณ์นี้มากี่ปีครับ
โอ้ย
ฮะ
จักปีแล้วหึ
ไอ้จักปี ประสบการณ์จักปีแล้ว
50 60 แหละ
แม่ ไม่ธรรมดา วันนี้มีผู้ช่วย ผู้ช่วยคือ คุณนุ่น
คุณนุ่น
คุณนุ่น คุณนุ่น แล้วอันนี้คือเราต้องยังไง ต้องแช่น้ำไว้เหรอแม่
อันนี้มันเป็นของส่วนตัวนุ่นเนี่ย
อันนี้คือต้องยังไงอะ
นุ่น นุ่นจะเอาไปแกงอันนั้น
นุ่นจะไปแกงอะไรจ๊ะ
แกงใบแมงลัก ใส่ใบแมงลัก
ใส่แมงลัก แล้วต้องแช่น้ำอะไร ใส่เกลือด้วยเหรอ
นุ่นใส่เกลือเพื่อไม่ให้มันดำ
อ๋อ ดำสิดี ของดำอ่ะ <laughs> นี่ สวยๆ โอ้ ยายยวนนี่ทำเป็นทุกอย่างเลย เก่งขยันขันแข็ง
นั่นที่ยังลูกใหญ่นี่
โอ้ ลูกก็มีแต่ดื้อ
ไม่ดื้อดอก
นี่ อ๋อ แม่เอ้ย
ไปที่ดื้อเนาะ
ลูกไม่ดื้อจักคน ลูกคูณมาทุกคน
นั่นดิ
ปันนี่
ลูกคูณกันบอกง่ายกัน
นี่ นี่
ไม่ค่อยขม
เอาพูดกับคนที่เขามาดูคลิปแม่หน่อยแล้ว บอกว่า ไอ้ดูวันละนิดละหน่อย คิดถึงกัน พอได้คิดถึงกันเด้อ มีอะไรก็ทักทายกันมา แม่อ่านคอมเมนต์ตลอดใช่ไหมแม่
ใช่
เออ
นะ พูดเลยก็หมาก เดี๋ยว
เออ เออ เดี๋ยวหน่อหมากจีหก โอเค เดี๋ยวจีหกใส่หน่อไม้ บ๊ายบาย